สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอกเช่นเคย ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนเกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตไปแล้วใช่ไหมลูก วันนี้เราจะขึ้นหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือพระพุทธขึ้นมา2เล่มเลยนะลูก แล้วเปิดพระพุทธเล่มสีแดงนี้ไปที่หน้า 44หลักคำสอนของศาสนาต่างๆ หลักคำสอนของศาสนาพุทธนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วนะลูกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม กับหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ เรามาดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลามกันก่อนนะลูก หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเนี้ยจะมีคัมภีร์ที่เรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนทางศาสนาอันใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิม ชาวมุสลิมก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม หลักคำสอนที่เป็นสาระสำคัญของศาสนาอิสลามนะลูกจะมีด้วยกัน2หลัก คือ 1. หลักศรัทธา6ประการ เป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคืออัลเลาะห์นะลูกได้แก่ 1. หลักศรัทธาในอัลเลาะห์ 2. ศรัทธาในเทวทูตของอิสลาม 3. ศรัทธาในคัมภีร์ 4. ศรัทธาในสถานทูต 5. ศรัทธาในวันพิพากษาโลก 6. ศรัทธาในกฎกำหนดสภาวะการ 2. การปฏิบัติ 5 ประการ เป็นสิ่งที่มุสลิมต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ได้แก่ 1. การปฏิญาณตนว่าจะนับถือและยึดมั่นในพระเจ้า พระเจ้าก็คืออัลเลาะห์องค์เดียว 2. การละหมาดเพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าวันละ 5 เวลา นักเรียนมาดูนะลูก 5 เวลาก็คือย่ำรุ่ง กลางวัน เย็น พลบค่ำ และกลางคืน เป็นการละหมาดนะลูก เพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้า ข้อที่ 3 การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน คุณครูจะอธิบายการถือศีลอดให้นักเรียนฟังนะลูก การถือศีลอดนะลูกก็คือการละเว้นจากการกิน การดื่ม และการมีเพศสัมพันธ์ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก เป็นเวลา 1 เดือนในเดือนรอมฎอนตามปฏิทินของศาสนาอิสลาม ข้อที่ 4 การบริจาคทาน ข้อที่ 5 การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะ ซึ่งชาวมุสลิมควรปฏิบัติอย่างน้อย 1 ครั้งในชีวิต เรามาดูหลักคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อนะลูก ศาสนาคริสต์นี้จะมีคัมภีร์ คัมภีร์นี้จะเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิล เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคริสตศาสนิกชน มาดูหลักคำสอนของศาสนาคริสต์กันนะลูก หลักคำสอนสำคัญที่คริสตศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัติก็ได้แก่ หลักแห่งความรัก ที่พระเยซูทรงสอนว่าจงรักพระเจ้า จงรักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้รับความรักจาก โลกเป็นสิ่งตอบแทน นักเรียนฟังใหม่นะลูกว่าหลักสำคัญนะลูกที่คริสตศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัติก็ได้แก่ หลักแห่งความรักนะลูก ที่พระเยซูสอนว่าเราจะต้องรักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วเราก็จะได้รับความรักจากโลกเป็นสิ่งตอบแทน นี่คือหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ศาสนาทุกศาสนามีคำสอนที่ทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดี ดังนั้นการปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือก็จะทำให้สังคมนี้เกิดความสงบสุขนะคะ นักเรียนจำไว้เลยว่าทุกศาสนานะลูกจะสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คุณครูจะสรุปหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะลูกนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปวันนี้นะลูกเรามาดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม คุณครูจะสรุปให้ฟังนะลูก หลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะลูกจะมีด้วยกัน2หลักก็คือ 1. หลักศรัทธา6ประการ 2. หลักปฏิบัติ5ประการ นี่คือหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม มาดูหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ก็คือ 1. ให้รักพระเจ้า 2. รักครอบครัว 3. รักเพื่อนบ้าน 4. รักเพื่อนมนุษย์ นี่คือหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะลูก นักเรียนก็ได้เรียนหลักคำสอนของศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ไปแล้วนะลูกนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูก นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาพพุทธขึ้นมาเลยนะลูกนะคะ แล้วพร้อมกับใบงาน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดภาพพุทธไปที่หน้า 31 แบบฝึกหัดที่ 4 หลักคำสอนของศาสนาต่างๆ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่เกี่ยวกับศาสนาต่างๆ เติมลงในแผ่นภาพความคิดให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนนำกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ไปเติมในศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ คุณครูจะอ่านให้ฟังนะลูกกอไก่ คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลก็คือศาสนา คริสต์นักเรียนเติมลงไปเลยนะลูก ขอไข่ หลักแห่งความรัก หลักแห่งความรักก็คือศาสนาคริสต์ คอควาย หลักปฏิบัติ5ประการ หลักปฏิบัติ5ประการก็คือศาสนาอิสลาม งองู หลักศรัทธา6ประการ หลักศรัทธา6ประการก็คือศาสนาอิสลาม จอจาน คัมภีร์อัลกุรอานก็คือศาสนาอิสลาม นักเรียนเปิดไปที่หน้า 32 ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในดาว หน้าข้อความที่สรุปประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ และเขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าข้อความที่ไม่ใช่ เรามาดูดาวที่ 1 ทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ใช้ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาใช่ไหมลูก ข้อนี้ผิดนะลูก นักเรียนกากบาทลงไปเลยนะลูก ดาวที่ 2 ทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขลูก ใช้ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาใช่ไหมลูก ข้อนี้ถูกต้อง นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก ดาวที่ 3 ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมลูก ใช้ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาใช่ไหมคะ ข้อนี้ไม่ใช่นะลูก นักเรียนกากบาทลงไปเลยนะลูก ดาวที่ 4 สืบทอดหลักธรรมคำสอนของศาสนาใช่ไหมลูก ข้อนี้ใช้ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาใช่ไหมคะ ข้อนี้ถูกต้องใช่นะลูก ดาวที่ 5 ทำให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขใช่ไหมลูก ข้อนี้ถูกหรือผิดลูก ข้อนี้ถูกต้อง นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูกนะคะ มาดูข้างล่าง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องหลักคำสอนของศาสนาต่างๆได้ถูกต้อง มาดูกลมที่ 1 ศาสนาทุกศาสนามีหลักคำสอนที่เหมือนกันคือให้ทุกคนทำความดีใช่ไหมลูก กลมที่ 2 ศาสนาทุกศาสนามีหลักคำสอนที่เหมือนกันคือให้ทุกคนทำบุญให้มากๆ ข้อไหนสรุปถูกต้องลูก ข้อที่สรุปถูกต้องก็คือกลมที่ 1 ศาสนาทุกศาสนามีหลักคำสอนที่เหมือนกันคือให้ทุกคนทำความดี เรามาทำแบบทดสอบกันต่อเลยนะลูก นักเรียนเปิดไปที่หน้า 33 ลูก เราจะทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะลูกนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปทั้งหมด ข้อที่ 1 ข้อใดแสดงถึงความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัย ข้อใดแสดงถึงความศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย 1. เปิดร้านหล่อพระพุทธรูป 2. ปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า 3. ถวายเงินแด่พระภิกษุข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 ปฏิบัติตนตามหลักศีลห้าเพราะว่าการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนเป็นการแสดงถึงความศรัทธาในพระรัตนตรัยที่ถูกต้อง ข้อที่ 2 ข้อใดเป็นความสำคัญของพระรัตนตรัยต่อพุทธศาสนิกชน ข้อใดเป็นความสำคัญของพระรัตนตรัยต่อพุทธศาสนิกชน 1. เป็นสิ่งคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ 2. เป็นที่พึ่งยามลำบาก 3. เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะลูก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะว่าพระรัตนตรัยก็ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ใช่ไหมลูก เป็นสิ่งที่เคารพและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรม ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรม 1. โกหกพ่อแม่เพื่อให้ท่านสบายใจ 2. ช่วยพาเพื่อนที่ป่วยไปห้องพยาบาล 3. วิ่งข้ามถนนบริเวณทางโค้ง ข้อที่ถูกต้องข้อไหนลูก ข้อที่ถูกก็คือข้อที่ 2 ช่วยพาเพื่อนที่ป่วยไปห้องพยาบาล เพราะว่าเบญจธรรมก็หมายถึงหลักความดีใช่ไหมลูกที่ควรทำ การที่เราพาเพื่อนที่ป่วยไปห้องพยาบาล แสดงถึงความมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ข้อที่ 4 ข้อใดแสดงถึงการมีอัตถจริยา ข้อใดแสดงถึงการมีอัตถจริยา 1. เก็บดินสอเพื่อนได้และนำไปคืน 2. กล่าวขอบใจเมื่อเพื่อนให้ขนม 3. ชวนเพื่อนเก็บขยะในชุมชน ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 ชวนเพื่อนเก็บขยะในชุมชน เพราะว่าอัตถจริยาก็หมายถึงการปฏิบัติตนนะลูกเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะลูกช่วยเหลือผู้อื่นนะลูกนะคะ ชวนเพื่อนเก็บขยะในชุมชนเนี่ยเป็นการทำประโยชน์ต่อสังคมนะลูก เรามาทำข้อที่ 5 กันต่อเลยนะลูก เปิดไปที่หน้า 34 ข้อที่ 5 การปฏิบัติตนข้อใดสอดคล้องกับหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ การปฏิบัติตนข้อใดสอดคล้องกับหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ 1. รักพระเจ้า 2. รักคนที่รวย 3. รักคนที่หน้าตาดี ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 รักพระเจ้า เพราะหลักคำสอนของศาสนาคริสต์สอนให้รักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนมนุษย์ แล้วเราก็จะได้รับความรักจากโลกเป็นสิ่งตอบแทน ข้อที่ 6 ข้อใดแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้เหมาะสมที่สุด ข้อใดแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้เหมาะสมที่สุด 1. ดูแลพ่อแม่เมื่อท่านเจ็บป่วย 2. ทำงานเพื่อหาเงินมาให้พ่อแม่ 3. ไม่พูดกับพ่อแม่เมื่อถูกลงโทษ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 1 ดูแลพ่อแม่เมื่อท่านเจ็บป่วย เพราะว่าการที่เราดูแลพ่อแม่เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ข้อที่ 7 การนำหลักธรรมในการอยู่ร่วมกันมาปฏิบัติจะส่งผลต่อครอบครัวอย่างไร การนำหลักธรรมในการอยู่ร่วมกันมาปฏิบัติจะส่งผลต่อครอบครัวอย่างไร 1. คนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 2. ครอบครัวขาดความอบอุ่น 3. ครอบครัวมีฐานะดีขึ้น ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 1 คนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะว่าการที่เรานำหลักธรรมไปปฏิบัติ จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อที่ 8 หลักคำสอนในข้อใดเป็นของศาสนาอิสลาม หลักคำสอนในข้อใดเป็นของศาสนาอิสลาม 1. หลักศรัทธา 5 ประการ 2. หลักศรัทธา 6 ประการ 3. หลักปฏิบัติ 6 ประการ ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 หลักศรัทธา 6 ประการ เพราะหลักคำสอนสำคัญของศาสนาอิสลามก็ได้แก่ หลักศรัทธา 6 ประการ และหลักปฏิบัติ 5 ประการ ข้อที่ 9 ข้อใดคือความหมายของมาตามิตังสเกคะเล ข้อใดคือความหมายของมาตามิตังสเกคะเล 1. ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน 2. บิดาเป็นมิตรในเรือนตน 3. มารดาเป็นมิตรในเรือนตน ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 มารดาเป็นมิตรในเรือนตน เพราะว่ามารดาเปรียบเสมือนมิตรที่อยู่ในบ้าน เป็นผู้ที่ดูแลและห่วงใยลูก ข้อที่ 10 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิต อัตตหิอัตโนนาโถ 1. รับประทานอาหารด้วยตนเอง 2. ให้แม่เก็บจานข้าวให้ 3. ช่วยแม่ดูแลน้อง ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 1 รับประทานอาหารด้วยตนเอง เพราะว่าอัตตหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน การที่เราทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองนะลูก ไม่ต้องให้ผู้อื่นคอยช่วยเหลือ จึงเป็นการพึ่งตนเองนะลูก นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดนะลูกนะคะ ไปครบหมดแล้วนะลูก เรามาทำใบงานเสริมกันเลยนะลูก นักเรียนหยิบใบงานนะลูกนะคะ เสริมขึ้นมาเลยนะลูกนะคะ วันนี้เราจะทำหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะลูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขยายให้ใหญ่กว่านี้นะลูก มาดูนะลูกนะคะ ใบงาน ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่เกี่ยวกับศาสนาต่างๆเนี่ยมาเติมลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องนะลูก มาเติมในศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามนะลูก เรามาดูกอไก่ คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลคือศาสนาอะไรลูก เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้เองลูก คัมภีร์ไบเบิลก็คือศาสนาคริสต์นักเรียนนำกอไก่มาเติมเลยนะลูก มาดูขอไข่นะลูก หลักแห่งความรัก หลักแห่งความรักก็คือศาสนาคริสต์ คอควาย หลักปฏิบัติ5ประการ หลักปฏิบัติ5ประการก็คือศาสนาอิสลาม งองู หลักศรัทธา6ประการก็คือศาสนาอิสลาม จอจาน คัมภีร์อัลกุรอานก็คือศาสนาอิสลาม มาดูชอชิงนะลูกนะคะ พระเยซู พระเยซูก็คือศาสนาคริสต์นักเรียนก็ได้ทำใบงานครบหมดแล้วนะลูกนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจในเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะลูกเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามนะลูกนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูก วันนี้สวัสดีค่ะ